เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสาม นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ เขตพระนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
ปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญมาก เพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคน ว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวิชาการสาขาต่างๆ ตามที่ได้อุตสาหะศึกษาเล่าเรียนมา บัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ไปใช้สร้างสรรค์ความสำเร็จแก่ตนเอง ให้สมบูรณ์ทั้งในด้านอาชีพการงาน ในด้านเกียรติคุณความดี และในด้านการทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ถ้าทุกคนจะได้ตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ และมุ่งมั่นทำให้จริง ให้สำเร็จครบถ้วนตามที่กล่าว แต่ละคนก็จะได้รับการยอมรับยกย่องว่าเป็นผู้ประพฤติตน ปฏิบัติงานสมกับวิทยาฐานะอย่างแท้จริง
จากนั้นนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาพัฒนาชุมชนดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดังกล่าว ด้วยทรงห่วงใยความอยู่ดีมีสุขของประชาชน และมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้ประชาชน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า พร้อมกันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ซึ่งสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในฐานะที่มีพระปรีชาสามารถด้านการทหารและการบิน ด้วยมีพระวิริยะอุตสาหะในการฝึกฝนหลักสูตรต่างๆซึ่งทั้งหมดต้องอาศัยการออกกำลังกายด้วยความมุ่งมั่นและใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นพื้นฐาน ต่อจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสามคนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและระดับ และระดับบัณฑิตศึกษาจากคณะต่างๆตามลำดับเช่นคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยนวัตกรรมคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะศิลปกรรมศาสตร์จำนวน สามพันแปดร้อยหกสิบหก คน รวมทั้งมีบัณฑิตบกพร่องทางร่างกายที่สำเร็จการศึกษาในโครงการนักศึกษาพิการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรด้วย ในปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการดำเนินงานสี่ด้านได้แก่ด้านการเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยและนวัตกรรมเน้นผลิตงานวิจัยที่ทันสมัยและสอดคล้องกับนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ด้านการเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติได้สร้างหลักสูตรนานาชาติและขยายเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศ ด้านการเป็นมหาวิทยาลัยด้านวิชาการได้พัฒนาหลักสูตรปริญญาโทผ่านระบบออนไลน์และจัดการเรียนการสอนแบบตลาดวิชาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ดำเนินการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในทุกศูนย์การศึกษาและส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน